อินเสิร์ตนะจ๊ะอินเสิร์ต
สวัสดีครับ vlog ครับอยู่ในตอนที่สี่หรือเปล่า ตอนแรกสามย่าน
ใช่
ตอนที่สองกลับบ้าน ตอนที่สามเบื้องหลังกบคาเฟ่อ่า ตอนที่สี่นี่เราอยู่ที่งานดอนเจดีนะครับ เป็นงานเอ่อเดือนเมษายน เป็นงานเดือนเอ่อเมษายนนะ ไม่ใช่งานเดือนมกราที่มันเป็นงานใหญ่อะเป็นงานเล็กลงมา เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในกัน เลิศเวอร์เล่นลิ้นโอเคนะครับ ตอนนี้เราเดินเข้ามาในงานกันแล้วอาเพลงโดนโดนโดนฟ้อง คัดคัดคัด
อะไร
ไม่รู้
จะชน
ใช่เฉยห้ามจับสัตว์จะป่วย ป่วยไหมอ่า ป่วยเลยเรียบร้อยมีนกด้วยหูแควนี่ตรงนี้ต้องคือ vlog ซีซั่นที่หนึ่งตอนที่หนึ่งของเราเนี่ย ถ่ายงานดอนเหมือนกัน อันนี้ซีซั่นที่สองตอนที่สี่กลับมาถ่ายงานดอนอีกแล้ว แต่ว่าเป็นคนละช่วงเวลากันนะ รู้สึกนึกถึงเมื่อก่อนเลยนะตอนนี้ถ่าย vlog ตอนแรก
เอาไหม
ตอนตอนนั้นมาเพื่อนตอนนี้มากับแฟน
เอาไหมสักตัวน้องขี้เกียจมาเราเลยเอาอย่างเดียว
น้องนอนอย่างเดียวเลยเหมือนเธอเลย
ทุเรียน
น่าสนใจ โดยเอ่องบงบประมาณของเราเนี่ย จะอยู่ฮะถ่ายคลิปไงถ่ายคลิปวันวันดียูทูบวันดียูทูบนี่ลง YouTube เนี่ย โดยงบประมาณของเราเนี่ยเรามีแค่สองร้อยนะเรามีแค่สองร้อยในการที่จะหาอะไรกินนะมีงบสองร้อยไม่รู้ว่าสองร้อยเนี่ยเราจะได้อะไรกันบ้างนะคิดว่าไหวไหมสองร้อย
ไหวไหวแหละ
ไม่ไหวต้องไหวนะพี่ไก่ทอดน่ากินว่ะเออว่ะใช่ เออเราเพิ่งกินไก่นี่
ไหว
ได้เลยคือนี่เลยนี่อะไรอ่ะอ๋อนี่
ร้านไงที่เธอบอก
มีจริงมีจริงของของของแท้คนดูบรรยากาศตรงนี้ดิจำตรงนี้ได้ป่ะครับมาตรงนี้เมื่อ vlog อี พี แรก insert ขึ้นมา insert ขึ้นมา นี่ตรงเดียวกันเลย
ข้าวหลาม
เออซื้อข้าวหลามมาสามกระบอกสามกระบอกห้าสิบบาทวะ
ใช่
ตอนนี้งบเราเหลืออยู่ทั้งหมดเอ่อหนึ่งร้อยสามสิบบาท
ไปกันต่อ
ตอนนี้เราใช้ไปสี่สิบห้าบาทนะครับ ซื้อไมโล
เดี๋ยวเราวาง
ตอนนี้งบเหลือเท่าไหร่
เราแปดสิบห้าบาท
ว้าว
โอ้
ดูดิชิมดิชิมชิม
หวาน
แปลว่าเขาน่าจะชอบใช่ไหมหวานอะไรเงี้ย
ใช่เธอน่าจะแบบ
<laughs>
ฉ่ำมันอาจจะต้องกินแบบว่าคนๆไง
โอเคผมว่าผมเห็นไก่ย่างร้านข้างๆว่าน่ากินเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า จากเมื่อกี้เราเหลือไปสิบห้าบาทเรามานับกันดีกว่าเราซื้ออะไรมาบ้าง อันแรกเลยคือไก่ทั้งหมดยี่สิบห้าบาท
ไก่ ไก่ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าลบแปดห้าเหลือ
หกสิบ
หกสิบหกสิบลบอันนี้ยี่สิบ เหลือเท่าไหร่
สี่สิบไง
สี่สิบลบสิบบาท
สามสิบ
สามสิบลบห้าสิบติดลบยี่สิบบาทนะครับคลิปนี้เราทำไม่สำเร็จเราติดลบไปยี่สิบบาทตอนนี้มันนี่มันห้าสิบบาทแล้วเราติดลบไปทั้งหมดเท่าไหร่นะ
ใช่แต่น่ารักนะ
สลักปะ พอคลิปพอคลิปพอคลิป
ประมาณสองร้อยยี่สิบบาททั้งหมด ใช่ไหม
เท่ากับว่าถูกต้องเราเกินงบไปยี่สิบบาท
ใช่
ก็ประมาณนี้ครับคลิปนี้ก็ เป็นการหวนให้คิดถึง vlog ในตอนแรกนะนะถ้าคลิปนี้ก็ชอบกดไลค์ชอบกดแชร์นะ sub ผมเข้าไปครับสวัสดีครับ เฮ้ย เฮ้ย
หัวเลย
หูหลุด หูหลุด
หัวเลย